Good morning everyone สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปที่ สิบสี่ นะคะ ในหน่วยเรียนรู้เรื่องน้ำดินหินน่ารู้นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะครูเต๋อก็มีกิจกรรมสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ฉีกตัดแปะนะคะ อ่ะอุปกรณ์ของเรานะคะ เด็กๆก็จะมีใบงานนะคะในใบงานนะคะ ให้เด็กๆทำนะคะอ่ะนะคะ ก็จะมีดินสอสีนะคะ ที่เด็กๆจะต้องใช้นะคะ มีห้าสีนะคะ มีสีแดง สีเขียว สีเขียวแก่ สีเขียวอ่อนนะคะ สีน้ำตาล แล้วก็สีฟ้านะคะอ่ะ ต่อไปค่ะนะคะ ก็จะเป็นกาวนะคะ กาว แล้วก็กระดาษสีน้ำตาลนะคะ สีฟ้านะคะ แล้วก็สีดำนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆระบายสีก้อนเมฆด้วยสีฟ้านะคะ แล้วพระอาทิตย์สีแดง ต้นมะพร้าวสีน้ำตาล ใบมะพร้าวสีเขียวอ่อน แล้วก็ลูกมะพร้าวสีเขียวแก่นะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีแล้วจะได้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆนะคะค่อยๆฉีกกระดาษนะคะ อย่าฉีกให้ใหญ่เกินไปนะคะ เด็กๆนะคะ ค่อยๆฉีก ค่ะ พอฉีกได้นะคะ เด็กๆก็หันมาฉีกสีน้ำตาลต่อเลยนะคะ ฉีกเป็นแว่นๆเหมือนกันเลยค่ะ นะคะ เด็กๆนะคะ ค่อยๆฉีกนะคะลูก ทำ ฉีกให้ พอฉีกเสร็จแล้วเราจะได้นะคะ สีดำนะคะ สีน้ำตาล แล้วก็สีฟ้านะคะ เพื่อที่จะไปทำฉีกตัดแปะกันต่อไปค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ ใช้กาวทาค่ะ พยายามทาให้เรียบๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอากระดาษวางนะคะ อันนี้เป็นน้ำทะเลนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็ใช้กระดาษนะคะ ติดลงไปนะคะ นะคะ หลังจากที่เราติดกระดาษเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ดิน ได้ทราย และได้น้ำนะคะ เป็นยังไงคะ เด็กๆสวยไหมคะ หลังจากที่เรานะคะกระดาษติดนะคะ เราก็จะได้ภาพแบบนี้นะคะ เด็กๆนะคะ สนุกมากเลยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอการทำของเด็กๆมาให้ครูต๋อยดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย